ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนจะงับหน้าแล้ว เนี่ยมานี่เลยไม่ต้องหนีไปไหนเลยนี่ถ่ายวิดีโอกับมามิก่อนเร็วไม่เอาไม่เอาไม่ไปเร็ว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 ถ่ายวิดีโอกับมามิก่อนอ้วน สวัสดีครับผมเป็นหนูแกสบี้ครับชื่อดอทเองำงำงำกินไม่หยุดเลยงำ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 เป็นไงมามีเล่นดนตรี3เพลงเลย เพราะไหมเพราะครับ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  หนูอะไรน่ารักที่สุดในโลกก็หนูดอทเอนี่ไง ชื่อดอทเอด้วยน่ารักไหม มามิมาถ่ายรูปกับมิก่อนเร็วกินอย่างเดียวเลยลูก หนูอะไรตัวเท่าคนหนูดอทเอนี่ไงฮอฮอฮอเงียบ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 บ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะไปแล้วไปแล้วจะปีนมาตีนมามิโอ๊ยเจ็บนะ ไปแล้วจับตูดจับตูด แอบเหรอ แอะทำไมอ่ะ <laughs> ผมหน้ามามันไม่เป็นหน้ามาแล้วอะลูก บ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายก่อนครับ ดอทเอครับบ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับก่อนบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บก่อนเร็วจุ๊บจุ๊บก่อนเร็ว จุ๊บจุ๊บนี่ก็ตัดหน้ามาด้วยนะนี่อ่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ มองกล้องอ่ะจุ๊บจุ๊บก่อนเร็ว จุ๊บจุ๊บ ไปเลยกลับกรงไปเลยนะ กลับกรงไปเลยนะ ไปแย่บ๊ายบาย